เราผลิตไฟฟ้า เราคือนักประดาน้ำ เราคือนักบิน เราเป็นช่างด้วย บางครั้งเราก็ต้องปีนป่าย เราเป็นนักสำรวจ ในยามจำเป็น เราทำหน้าที่นักผจญเพลิงด้วย และเราเป็นนักพัฒนา พวกเราการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.หน่วยงานหลักในการดูแลความมั่นคงระบบไฟฟ้าไทย สนับสนุนทุกภาคส่วนเพื่อเพิ่มขีดความสามารถให้ประเทศไทยแข่งขันได้ในระดับสากล ภายใต้โจทย์โลกสีเขียวของประชาคมโลก 24 ชั่วโมงตลอดวัน 7 วันตลอดสัปดาห์ 365 วันตลอดปี กฟผ.ผลิตไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าประเภทต่างๆ ที่กระจายอยู่ในทุกภูมิภาคตามศักยภาพของแหล่งเชื้อเพลิง และจัดส่งไฟฟ้าผ่านสายส่งของกฟผ.ที่มีโครงข่ายทั่วประเทศ ให้แก่การไฟฟ้าฝ่ายจำหน่ายและไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ร่วมสร้างความมั่นคงทางพลังงานในภูมิภาค กฟผ.ให้ความสำคัญกับพลังงานสะอาด และนำนวัตกรรมพลังงานไฟฟ้า มาเพิ่มสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน ทั้งโรงไฟฟ้ากังหันลมลำตะคอง ร่วมกับไฮโดรเจน โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์บนทุ่นลอยน้ำ ร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนสิรินธรซึ่งมีเป้าหมายดำเนินการเพิ่มเติมอีก 15 โครงการ ควบคู่ไปกับการใช้ระบบกักเก็บพลังงานผสมผสานเทคโนโลยี นำเทคโนโลยีมาพัฒนาโรงไฟฟ้าหลักสู่โรงไฟฟ้าดิจิทัล โรงไฟฟ้ายืดหยุ่น และโรงไฟฟ้าประสิทธิภาพสูง โดยมีศูนย์พยากรณ์การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน บริหารจัดการรองรับการเข้ามาของพลังงานหมุนเวียนอย่างเหมาะสม บนความสมดุลทั้งความมั่นคงของระบบไฟฟ้า ราคาสมเหตุสมผล และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม จากความมั่นคงระบบไฟฟ้า ผลสำรวจดัชนีคุณภาพบริการไฟฟ้าที่ดีของไทยโดยธนาคารโลก กฟผ.อยู่ในเกณฑ์สูงกว่าเป้าหมายมาโดยตลอด กฟผ.ยังนำศักยภาพองค์การทำงานคู่ขนานกับโรดแมปของประเทศในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ด้วยนโยบาย EGAT Carbon Neutrality เดินหน้าสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปีค.ศ. 2050 ด้วยกลยุทธ์ Triple S Source Transformation การจัดการตั้งแต่ต้นกำเนิด โดยเพิ่มสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน Sink Co-Creation การเพิ่มปริมาณการดูดซับกักเก็บคาร์บอน ใช้เทคโนโลยีการดักจับ การใช้ประโยชน์และกักเก็บคาร์บอน Support Measures Mechanism ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ในการใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพ และโครงการเสริมสร้างเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว กฟผ.ยังร่วมสร้างระบบนิเวศยานยนต์ไฟฟ้า พร้อมสนับสนุนโอกาสใหม่ๆ ให้ผู้ประกอบการไทย ร่วมเดินหน้าสร้างสังคมไทย สู่การเดินทางที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม กฟผ.ยังพัฒนา NC Platform เพื่อสนับสนุนผู้ประกอบการในการบริหารจัดการพลังงานให้เกิดประสิทธิภาพ ผ่านเว็บแอปพลิเคชัน และโมบายแอปพลิเคชัน สามารถเข้าถึงข้อมูลได้สะดวกและรวดเร็ว ช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน อย่างไรก็ตาม องค์การยังต้องแข่งขันได้ด้วย กฟผ.จึงดำเนินธุรกิจเกี่ยวเนื่องผ่านบริษัทในเครือที่สอดรับกับภารกิจหลัก รวมไปถึงการลงทุนในธุรกิจจัดหาก๊าซธรรมชาติเหลว พลังงานแห่งอนาคต เหนือสิ่งอื่นใดคือการดำเนินงานบนหลักธรรมาภิบาล ให้ความสำคัญกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย มุ่งมั่นเอาจริงกับงานด้านความรับผิดชอบต่อสังคม ชุมชน และสิ่งแวดล้อม เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนของคนไทย ในฐานะองค์การด้านธุรกิจ ความน่าเชื่อถือของกฟผ.ในระดับสากลอยู่ที่ Triple B+ เทียบเท่าอันดับความน่าเชื่อถือของประเทศไทย ในฐานะผู้ดูแลความมั่นคงพลังงานไฟฟ้าของไทย กฟผ.ทุ่มเทสุดกำลัง เพื่อสร้างความมั่นคงระบบไฟฟ้า สนับสนุนทุกย่างก้าวให้ประเทศไทยแข่งขันได้ในเวทีโลกสีเขียว พร้อมร่วมพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทยอย่างยั่งยืน ตามแนวคิด EGAT for All กฟผ.เป็นของทุกคนและทำเพื่อทุกคน ด้วยวิสัยทัศน์นวัตกรรมพลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตที่ดีกว่า กฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย